สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผอเช่นเคยนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ สื่อที่ผอใช้วันนี้ก็เช่นเดิมค่ะ นำมาจากเว็บไซต์ของ DLTV ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ การสร้างทางเลือกค่ะ การสร้างทางเลือกนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนวันนี้ค่ะ 1. บอกข้อมูลที่จำเป็นในการแก้ปัญหาค่ะ 2. สร้างทางเลือกในการแก้ไขปัญหาค่ะ นักเรียนเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ นักเรียนจะเดินไปซ้ายเดินไปทางขวาหรือจะตรงไปดีคะ ทางเลือกคือวิถีทางที่เราจะเลือกหรือเราจะตัดสินใจค่ะ เราจะมาทำใบงานที่ 02 นะคะ เรื่องเครื่องเขียนของฉันค่ะ ใบงานที่ 02 เครื่องเขียนของฉันสถานการณ์นะคะ ก่อนวันเปิดภาคเรียนผู้ปกครองพานักเรียนไปซื้อเครื่องเขียนใหม่ โดยมีเงื่อนไขในการซื้อเครื่องเขียนดังนี้ 1. สิ่งที่ต้องซื้อได้แก่ ปากกา ดินสอ ไม้บรรทัด สี สีนี้ก็อาจจะมีให้เลือกนะคะว่าเป็นสีไม้หรือสีเทียนนะคะ 2. ถ้าซื้อดินสอ ที่ไม่มียางลบ ต้องซื้อยางลบเพิ่ม 3. ถ้าซื้อดินสอไม้หรือสีไม้ต้องซื้อกบเหลาดินสอค่ะ 1. ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงหน้าวงกลม หน้ารายการสินค้าที่นักเรียนเลือกนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ตอบคำถามค่ะ รายการสินค้าที่นักเรียนเลือกคืออะไรกันคะ มาดูนะคะว่าผอ.เลือกรายการอะไรนะคะ โดยสิ่งที่นักเรียนเลือกอาจจะไม่เหมือนกับผอ.ก็ได้นะคะ แต่ให้เป็นไปตามเงื่อนไขค่ะ มาดูกันค่ะ 1.1 รายการเครื่องเขียนที่นักเรียนเลือกนะคะ ที่ผอ.ได้เลือกให้นักเรียนดูนะคะ ปากกาลูกลื่นค่ะ ดินสอไม้ มียางลบค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ สีไม้ และกบเหลาดินสอค่ะ เป็นไปตามเงื่อนไขไหมคะ ข้อ 1.2 เป็นไปตามเงื่อนไขค่ะ เพราะว่าต้องการซื้อปากกาซื้อดินสอนะคะ ซื้อ สีไม้นะคะ ซื้อสีนะคะ สีถ้าเป็นสีไม้ก็ต้องซื้อกบเหลาถูกต้องตามเงื่อนไขค่ะ ดินสอเรามียางลบแล้วไม่ต้องซื้อยางลบก็เป็นไปตามเงื่อนไขค่ะ รวมราคาสินค้านะคะ สิ่งที่เราเลือกทั้งสิ้นนะคะ ได้71 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเพื่อนคนอื่นๆในกลุ่มของผอ.เลือกสินค้าอะไรกันคะ คนที่1ค่ะ เลือกปากกาลูกลื่นนะคะ ยางลบค่ะ ดินสอไม้ไม่มียางลบค่ะ ไม้บรรทัด กบเหลาแล้วก็ดินสอไม้เพื่อนคนที่1ราคาสินค้ารวม73บาทค่ะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่ถูกค่ะ คนที่2ค่ะ ปากกาลูกลื่น ดินสอกดมียางลบ ไม้บรรทัด สีเทียน ราคาสินค้ารวม78บาท เป็นไปตามเงื่อนไขไหมคะ มาพิจารณากันนะคะ มีปากกา ดินสอมียางลบ มีไม้บรรทัด มีสีเทียน ซื้อสีเทียนแล้ว ถ้าซื้อสีเทียนก็ไม่ต้องซื้อกบเหลา ถูกต้องค่ะ เป็นไปตามเงื่อนไขค่ะ คนที่3ค่ะ คนที่3นะคะ ซื้อปากกา ยางลบ ดินสอไม่มียางลบ กบเหลา ไม้บรรทัด แล้วก็สีไม้ เป็นไปตามเงื่อนไขค่ะ ใช้ ทั้งสิ้นนะคะ ราคาสินค้า71บาทค่ะ เป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ ข้อที่4ค่ะ คนที่4ค่ะ ซื้อปากกาลูกลื่น ดินสอกดมียางลบ ไม้บรรทัด แล้วก็สีเทียน ราคารวม78บาท พิจารณาสิคะ เป็นไปตามเงื่อนไขไหมคะ ปากกา ดินสอมียางลบแล้ว มีไม้บรรทัด มีสีเทียน มีสีเทียนแล้วไม่ต้องซื้อกบเหลา ก็ถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะ78บาทค่ะ จากข้อ2คนที่ใช้เงินในการซื้อเครื่องเขียนน้อยที่สุดและเป็นไปตามเงื่อนไขคือนักเรียนคนที่เท่าไหร่คะ คือนักเรียนคนที่3ค่ะ ใช้เงินเพียง71บาทนั่นเองค่ะ เรามาตอบคำถามหลังกิจกรรมกันค่ะ ข้อที่1ข้อมูลที่นักเรียนนำมาใช้ในการเลือกซื้อเครื่องเขียนมีอะไรบ้างคะ เงื่อนไขในการซื้อเครื่องเขียนที่โจทย์กำหนดทั้ง3ข้อมีอะไรกันบ้างมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1. สิ่งที่ต้องซื้อได้แก่ปากกา ดินสอ ไม้บรรทัด แล้วก็สีนะคะ ต้องมีสีอย่างนี้ให้ได้ใช้นะคะ ถ้าซื้อดินสอไม่มียางลบก็ต้องซื้อยางลบเพิ่มนะคะ ถ้าซื้อ ดินสอไม้นะคะ หรือสีไม้นะคะ ก็ต้องซื้อกบเหลาดินสอค่ะ ข้อที่1ตอบว่าเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดทั้ง3ข้อค่ะ คำถามหลังกิจกรรมนะคะ ข้อที่2ค่ะ ในกลุ่มของนักเรียนได้ทางเลือกในการซื้อเครื่องเขียนกี่ทางเลือกคะ ถ้านักเรียนทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ มี4คนนักเรียนก็มีโอกาสได้4ทางเลือกด้วยกันเลยนะคะ นักเรียนอาจจะตอบตามผอ.ไว้เลยก็ได้ค่ะ4ทางเลือกค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ กลุ่มของนักเรียนใช้เงินน้อยที่สุดในการเลือกซื้อสินค้าซื้อเครื่องเขียนนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนกลุ่มอื่น ใช่หรือไม่คะ ถ้าไม่ใช่ให้ระบุทางเลือกที่ใช้เงินน้อยที่สุดของเพื่อนกลุ่มอื่น จากตัวอย่างนะคะ ใช่ค่ะ เราจะมีตัวเลือกที่ได้ 71 บาทเนี่ย ตัวเลือกนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกที่ ใช้เงินน้อยที่สุดแล้วค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะ จากกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็สรุปได้ว่าเราสร้างทางเลือกทั้งหมดจากข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะคะ มาประเมินทางเลือกนะคะ ที่เป็นไปได้ จากนั้นเราก็เลือกทางเลือกที่เหมาะสมกับความต้องการมากที่สุดค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ถ้าเราต้องการเลือกทางเลือกที่ ใช้เงินน้อยที่สุดนะคะ ก็ได้ 71 บาทตามตัวอย่างค่ะ อย่างวันนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ